จับตา"เฌอแตม ลูกสาวประธานสุดสวย หลังพลังกาญจน์ขึ้นไทยลีก ถือเป็นการเลื่อนชั้นครั้งประวัติศาสตร์ครับ เมื่อม้าเหล็กพลังกาญจน์ FC สามารถเอาชนะเพลย์ออฟเหนือแพร่ยูไนเต็ดคว้าโควต้าที่ 3 ในการเลื่อนชั้นสู่ไทยลีก 1 เป็นครั้งแรก ต่อจากชลบุรี FC และอยุธยายูไนเต็ดหลังเพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นสู่ไทยลีก 2 ได้เพียงแค่ 2 ฤดูกาลเท่านั้น อย่างไรก็ตามครับที่เป็น Talk of the Town กลายเป็นที่พูดถึงของแฟนฟุตบอลชาวไทย คือความน่ารักสดใสของน้องเฌอแตม พิมพ์ชนก กิจธรรมกูลนิจลูกสาววัย 18 ปี ของนายแพทย์ประวัติกิจธรรมกูลนิจนายกอบจ.กาญจนบุรี และประธานสโมสรพลังกาญจน์ FC สำหรับพลังกาญจน์ FC ครับก่อตั้งครั้งแรกปี 2017 เริ่มไต่เต้าตั้งแต่ระดับอเมเจอร์หรือลีกสมัครเล่น จนขึ้นมาเล่นไทยลีก 3 เมื่อปี 2020 ใช้เวลา 3 ฤดูกาลในการเลื่อนชั้นขึ้นสู่ไทยลีก 2 ก่อนที่ล่าสุดจะคว้าตั๋วขึ้นมาโลดแล่นในลีกสูงสุดของไทยเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสร ก่อนหน้านี้ครับพวกเขาเปลี่ยนชื่อสโมสรมาแล้วถึง 4 ครั้งไล่ตั้งแต่สิงห์ระฆังทองเมืองกาญสิงห์ระฆังทองกาญจนบุรี และดราก้อนประทุมวัน มาจนถึงสโมสรฟุตบอลพลังกาญจน์ในปัจจุบัน โดยใช้สนามกีฬาจังหวัดกาญจนบุรี หรือเป็นที่รู้จักกันในชื่อสนามกลีบบัวเป็นรังเหย้า สำหรับสโมสรม้าเหล็กครับเรียกได้ว่าบริหารงานแบบยุคใหม่ โดยความมุ่งมั่นและความรักในกีฬาฟุตบอลของนายแพทย์ประวัติกิจธรรมกูลนิจหรือหมอวัดที่ก่อตั้งสโมสรขึ้นมาตั้งแต่สมัยลงสมัครเป็นนายกอบจ.กาญจนบุรี หมอวัดครับเป็นคนที่ชอบในกีฬาฟุตบอลเป็นอย่างมาก อดีตนั้นเคยเล่นกีฬาฟุตบอลมาตั้งแต่สมัยวัยรุ่น เจ้าตัวบอกว่าการทำทีมฟุตบอลกับการเล่นฟุตบอลสมัยก่อนนั้น ความรู้สึกแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ขณะเดียวกันครับนายแพทย์ประวัติยังเผยอีกว่าทุกวันนี้ที่สโมสรเดินหน้าไปได้ไกล จนสามารถขึ้นชั้นสู่ลีกสูงสุดได้สำเร็จ เพราะมีผู้ที่อยู่เบื้องหลัง และคอยสนับสนุนอย่างแข็งแรง ทั้งนิติกรแสงทอง รองประธานสโมสรพรรษาสายทอง ผู้จัดการทีม และแฟนฟุตบอลพลังกาญจน์ที่เหนียวแน่น รวมไปถึงลูกทั้งสองคน ทั้งน้องปอโต้พิชยุทธที่ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่ประเทศอังกฤษ และน้องเฌอแตม พิมพ์ชนก ที่ถือว่าเป็นกำลังใจสำคัญอย่างยิ่ง เช่นเดียวกับมาดามตาล สุจิราวันผู้เป็นภรรยา โดยเฉพาะน้องเฌอแตมครับลูกสาวคนสวยที่กำลังโด่งดังสุดๆในโลกโซเชียลเพราะเมื่อไหร่ที่ทีมเก็บชัยชนะหรือประสบความสำเร็จ ผู้คนก็มักจะพูดถึงเธออยู่บ่อยครั้ง ซึ่งทางหมอวัดครับยอมรับว่าน้องเฌอแตมเปรียบเสมือนเป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดแฟนบอลให้เข้ามาสนใจสโมสรแห่งนี้มากขึ้น จะเรียกได้ว่าเธอเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของพลังกาญจน์เลยก็ว่าได้ น้องเฌอแตมครับเผยถึงความรู้สึกหลังพลังกาญจน์เลื่อนชั้นสู่ไทยลีก1เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ว่าการได้ขึ้นไทยลีกไม่ใช่ปลายทาง แต่มันคือจุดเริ่มต้นของความภาคภูมิใจ ถ้าไม่มีคำว่าพลังกาญจน์ เราจะมาถึงจุดนี้ไม่ได้เลย ถ้าขาดแรงศรัทธาของคนเมืองกาญจน์ ต้องขอขอบคุณทีมงาน สตาฟโค้ชนักเตะ และแฟนบอลทุกคน นอกจากนี้ครับการเลื่อนชั้นของพลังกาญจน์เหมือนเป็นการตอกย้ำความยอดเยี่ยมของโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนที่ถือเป็นหนึ่งในกุนซือผู้เชี่ยวชาญการพาทีมเลื่อนชั้น หลังก่อนหน้านี้เคยพาการท่าเรือ FC ตราด FC และ BG ปทุมยูไนเต็ดเลื่อนชั้นสู่ไทยลีก 1 มาแล้ว ต้องบอกว่าพลังกาญจน์ FC ครับแสดงให้เห็นแล้วว่าสโมสรเล็กๆ อย่างพวกเขาที่ไต่เต้ามาจากลีกสมัครเล่น สามารถฟันฝ่าจนคว้าตั๋วเลื่อนชั้นสู่ไทยลีกได้สำเร็จ ถือเป็นอีกหนึ่งทีมที่น่าจับตามองเป็นอย่างมาก ขณะเดียวกัน ลูกสาวท่านประธานอย่างน้องเฌอแตมก็น่าจะสร้างสีสันในไทยลีกได้มากเลยทีเดียวล่ะครับ